สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับ มื้อนี้เช้าวันเสาร์นะครับ เวลาแปดโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับก็มาแจ้งข่าวนะครับ แจ้งข่าว การใช้รถใช้ถนน บรรยากาศยามมื้อเช้าคือเก่านะครับ มื้อนี้เป็นเช้าวันเสาร์หลายท่านขับรถขับลานะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้นะครับ อ่าไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวไปผับไปเล่นไปเต้นไปม่วนนะครับลางคนก็ไปเบิ่งหมอลำนะครับ ไปเบิ่งเสียงอีสานแหน่ไปเบิ่ง อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงแหน่นะครับ แล้วก็ไปเบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แหน่ไปเบิ่งใหม่พัชรีแหน่นะครับ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็สิเป็นสงหลงเสงเหลงสลึมสลือนะครับ คืออย่างผมนี่แหละครับ ผมกับมื้อคืนนี่ก็ ตีสองนะครับตีสอง ตื่นขึ้นมาก็ต้องทำหน้าที่นะครับสำหรับผู้ใดมีหน้าที่สำหรับผู้ใด เหตุการณ์เหตุงานนะครับ อาชีพ ในการเดินทางขับรถนะครับขับรถขับลานะครับ ที่พลาดบ่ได้ก็คือต้องมาถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับสำหรับผู้ที่รับชม อยู่ทางบ้านหรือว่าสิอยู่ต่างประเทศอยู่ อ่าอินเดียแน่อยู่เกาหลีไต้หวันอยู่ลาวแน่นะครับ คลิปฮอดบ้านฮอดซองก็เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ ว่าบรรยากาศโอ้ประเทศไทยตอนนี้มันเป็นจั่งใดอุณหภูมิมันเป็นจั่งใดนะครับ ตอนนี้ภาคอีสานยามมื้อเช้าเฮาก็หนาวนะครับ หนาวอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศานะครับยามมื้อเช้า เดึกๆกันแห้งหนาวนะครับ ตื่นขึ้น แต่ว่าคันพอได้สวยมาเนี่ยนะครับเจ็ดโมงก็แดดออกแดดจ้านะครับ แดดจ้า เจ็ดโมงแปดโมงแดดจ้านะครับ แดดนี่ใสนะครับ ฟ้านี่ขี้ฟ้าบ่มีพอก้อนนะครับ ฟ้าใสดีนะครับ ฟ้าใสดี แต่ลางคนก็ตากเข่านะครับ ช่วงนี้นะครับ เกี่ยวเข่าถึงฤดูเกี่ยวเข่า ตากเข่านะครับ ตากสามมือสี่มือสามแดด สามแดดสามหมอกนะครับ ตากเข่า ตากทั้งตากทั้งพริกนะครับ หลังจากเข่าแห้งเขาก็ตักเข่า ขึ้นเล้านะครับ วัฒนธรรมต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับ แต่ก่อนนี่ก็สิ อ่า เกี่ยวเข่านะครับ โดยการใส่ค้นเกี่ยวนะครับ ใส่ค้นเกี่ยว จ้างนะครับ จ้างคนเกี่ยวนะครับ แต่ก่อนๆเลยนี่ จะเป็นแขกนะครับ แขกก็คือหากันนะครับ หากันมาเกี่ยวข้าวเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันบ่ได้คิดตังค์คิดเงินนะครับ ต่อมา เมื่อสมัยเปลี่ยนไปปัจจัยเงินมีความสำคัญนะครับ ก็ต้องเป็นการ ถึงแขกถึงจ่ายเงินนะครับ ก็เป็นจ้างนั่นแหละครับ จ้างซุมื้อนี้อัตราการจ้างอยู่ภาคอีสาน ของเฮาก็อยู่ที่มื้อละสามร้อยนะครับ เริ่มเกี่ยวแปดโมง เลิกงาน สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงแลงนะครับห้าโมงแลง บางทีก็สี่โมงแลงนะครับ เลิกสี่โมงแลงนะครับ ก็จ่ายสามร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเลี้ยงข้าว เที่ยงคาบหนึ่งนะครับเลี้ยงข้าวเที่ยงคาบหนึ่งนะครับ ถ้าสามร้อย ถ้าสามร้อยห้าสิบก็คือบ่ได้เลี้ยงเที่ยงนะครับ หากินเองนะครับ หากินเองก็คือห่อข้าวมากินนำกันนะครับ ตอนนี้นะครับ บัดนี้ราคารถเกี่ยวนะครับ อยู่ตอนนี้นะครับ มาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับภาคอีสาน ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในจังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้อัตราเกี่ยว อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทต่อไร่นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทต่อไร่แล้วแต่พื้นที่เด้อครับเด้อแล้วแต่พื้นที่บางที่ก็หกร้อยบางที่ก็ หกร้อยห้าสิบนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ <coughs> รถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวก็ดีคือกันนะครับรถเกี่ยวก็ดีคือกันเขาบ่ต้องไป สีนะครับ ต้องไปสีอีกนะครับ ก็คือเกี่ยว แล้วก็เอามาเทลงตากเลยนะครับ ลางคนก็เอาไปขายได้เลยนะครับ เอาไปขายได้เลยนะครับ ก็สิสะดวกสบายจักหน้อยนะครับ สะดวกสบายหน่อย แต่ว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อเสีย ก็คือ การใช้รถเกี่ยวนี่ มันก็สิมีเหี่ยคือกันนะครับ มีเขาเหี่ยเขาร่วงเขาล่นนะครับ บางบางพื้นที่ก็ไร่หนึ่งก็เหี่ยทีละสองสามศอกนะครับ ก็คือเขาโลนเขาร่วงนะครับ กันรถเกี่ยวดีๆเนี่ยกับกับบ่เหี่ยหลายครับกันรถเกี่ยวเก่าๆเนี่ยหรือว่าเกี่ยวยามกลางคืนนะครับ มองบ่เห็นก็ ก็สิเหี่ยเนี่ยนะครับคันสำหรับผู้ใดใช้รถเกี่ยวก็แนะนำให้ให้เกี่ยวยามกลางเว็นนะครับ เกี่ยวยามกลางเว็นนะครับ เกี่ยวยามกลางคืนรถเขาเหลียวบ่เห็นหรอกครับ มีไฟอยู่ก็จริงนะครับ แต่สิบ่เห็นหมดล่ะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ เขาเนี่ยเหี่ยนะครับคันไผสิจ้างรถเกี่ยวก็แนะนำนะครับ ให้เกี่ยวเพิ่นเกี่ยวยามกลางเว็นเอานะครับ ยามกลางเว็นเอา ตอนนี้บรรยากาศก็ สลึมสลือนะครับ ผมก็ สลึมสลือนะครับ ตื่นเช้าโพดนะครับ ก็ต้องได้มาทำการทำงานตามหน้าที่ตามเวลานะครับ แปดโมงนะครับแปดโมง เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ